สวัสดีครับท่านผู้ชม มาพ้อกันยามแลงๆ เด้อพี่น้อง มื้อนี้กะสิพามาเบิ่งโรงผัก มาเบิ่งผักยืดเด้อพี่น้อง มาเบิ่งกรีนคอสยืดนะครับ เพราะว่าติดภารกิจหลายมื้อนะครับ ติดงาน ติดงานขาวดำเด้อพี่น้อง บ่มีเวลาได้เบิ่งครับ ผักยืดเบิดครับ เดี๋ยวผมให้เบิ่งครับว่าเป็นแบบใดนะครับ นี่ครับพี่น้อง ยืดเบิดครับพี่น้อง แสงอาจจะบ่มีเด้อพี่น้องเอ้ย มันมาถ่ายยามค่ำครับ เพิ่งว่าง เอา ผมเปิดสแลนออกก่อนครับ นี่แหละครับ ยืดเบิดครับ ตัวนี้หาจะได้เท่าใด 24 มื้อนะครับ 24 มื้อแล้วครับ เบิ่งครับพี่น้อง ยืดเบิดครับ เห็นบ่ครับ ผักยืดเบิดครับ 24 มื้อ กล่องนี้บ่โตเลยครับ กล่องนี้ไม่โตเลย ดูข้างในหน่อยสิ โอ้ สาเหตุไม่โตก็เพราะว่าถุงดำรั่วนะครับ น้ำลดรากไม่ได้กินน้ำเด้อพี่น้อง ฮากสิเป็นแบบนี้ บ่มีเวลาเบิ่งครับ เพราะว่าติดภารกิจหลาย เพราะว่าผมเอาสแลนตัวนี้มุงไว้พี่น้อง สแลนทึบอาทิตย์หนึ่ง เห็นผลเลยครับ ถามว่าเฮ็ดจั่งใดแม่นบ่ครับ ถ้ามันยืดก็พยายามเอาให้มันถืกแสงนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนอีกครับ มันก็ยากอยู่พี่น้องที่มีแดดนะครับ ฟ้าครึ้ม ตอนนี้ก็ฝนตกครับ ปอกแป๊กปอกแป๊กครับ เห็นบ่พี่น้อง ยืดเบิดครับ เบิ่งข้อมัน ยืดจากกระเปาะขึ้นมานะพี่น้อง โรงนั่นผมใส่สแลนเขียวปกนะครับ บ่ยืดครับ ตอนนั้นประมาณอายุ 28 มื้อ ห่างกัน 4 มื้อเด้อพี่น้อง คันแม่นทนแดดช่วงหน้าฝนก็แนะนำให้ปลูกเรดโอ๊กเด้อพี่น้อง มันทนยืดทนแดดทนฝนดี เห็นบ่ครับพี่น้อง แต่อันนี้ก็เริ่มยืดแล้ว เห็นว่าทนๆ ก็ได้ ติดภารกิจครับพี่น้อง โอ้ย เสียดาย กลับมาเบิ่งผักละ ยืดเบิดครับ พยายามให้ถูกแสงอยู่พี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งโรงนั่นเด้อพี่น้อง โรงนั่นบ่ยืดครับ อายุก็ได้ 28 มื้อนะครับ นี่ครับพี่น้อง กรีนคอสอายุ 28 มื้อเด้อ ตัวนี้บ่ยืดครับตัวนี้ งาม งามบ่พี่น้อง ถือว่าโอเคอยู่ ก็บ่งามปานใดดอก <laughs> นี่นะครับ และบัดนี้อีกอย่างหนึ่งคือบ่มีเวลาเบิ่ง เบิ่งพี่น้อง ใบซอดเบิดครับ พุ้น บ่อยเว้า มาแล้ว หนอนครับ หนอนลงครับ ตัวนี้ก็บ่ได้มาฉีดยาฉีดหยังเลยครับ บ่มีเวลาเลย <laughs> กลับมาเบิ่งอีกเทื่อคือหนอนลงเต็มเลยครับพี่น้อง นี่บ่พี่น้อง หนอนมาอีกเลย ตัวหนอน นี่ครับ หนอนลง ตัวนี้ก็ 28 มื้อก็เทิงคอสเทิงเรดโอ๊กนี่แหละครับ เอ้ย แม่นละ ทั้งสองกรีนโอ๊กเรดโอ๊กก็แม่นคือกันครับ 28 มื้อคือกัน ตัวนี้ใบใหญ่ดีครับพี่น้อง กอนี่ แต่ผมสิเปิดกล้องให้เบิ่งเด้อ บ่ได้เปิดคือกันครับ ว่าน้ำบกหลายปานใด โอ้ ฮากขาวปานเส้นหมี่ครับ ขออภัยเด้อพี่น้อง มาถ่ายยามแลงนะครับ เพราะว่าบ่มีแสง มื้อนี้ก็ฟ้าครึ้มคือกัน ฝนตกเบิดมื้อครับ มื้อนี้อยู่บ้านผมนะครับ ตัวนี้ก็เรดครับ เรดโอ๊ก มาพี่น้อง กล้องก็บ่อยากโฟกัสให้ครับ ต่างสายก็บ่ได้ปลูกครับพี่น้อง ยาวคักแล้ว พุ้น จนฟันกันแล้ว ผมเอาขึ้นจากน้ำลึกมาพี่น้อง เอามาพักไว้ก่อน บ่มีเวลาครับ เอาบ่ทัน ตัวนี้ก็เรดโอ๊กครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งกรีนโอ๊กเด้อครับพี่น้อง แสงบ่นั่นปานใดครับ เบิ่งหญ้าครับ ข้างป่า แมงบ่กินก็บ่เหลือครับ <laughs> ที่สำคัญเขาปลูกจั่งซี้ เขาก็ใส่ใจแค่เรื่องหนอนเรื่องแมงแหละครับ มันไม่หยังมากมาย พุ้นนะครับ พุ้นหนอนกินเบิดครับ เหตุผลบ่ นี่แหละคือเหตุผลที่บ่ได้มาเบิ่ง สาเหตุที่บ่ได้มาเบิ่งครับ ติดภารกิจหลาย โอ้ย เขามาเบิ่งลูกๆ คือเป็นจั่งซี้เนาะ ตัวนี้ก็กรีนโอ๊ก กรีนโอ๊กก็งามเหมือนกันครับ เอาพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนเด้อ เดี๋ยวผมมีโอกาสแจ้งๆ ผมสิมาถ่ายให้เบิ่งใหม่นะครับ มื้อนี้ก็ขออภัยครับ มาถ่ายยามค่ำ อัปเดตยามค่ำนะครับ เพราะว่าบ่มีเวลานะครับ ขอบคุณครับ